ค่ะ มาต่อรูปหัวใจนะคะ โดยจะทำประกบ เหมือนประกบ2แผ่นนะคะ อันนี้ด้านหน้า อีกด้านหนึ่งเป็นแผ่นด้านหลังนะคะ จากเอ็นที่ อยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะใส่
อย่าลืมเผื่อเวลาสักหนึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ฟังคืนวันศุกร์นะฮะ
ลูกปัด 1 เม็ด ทางด้าน เอ็นที่
การจราจรนี่หนาแน่นไม่เบาทีเดียวนะครับสำหรับคนพัทยานี่
ชี้ไปทาง ปลายหัวใจเนี่ยค่ะ
คงไม่ต้องห่วงกันแล้วเพราะว่าคุ้นเคยกับทางดีไล่กันดีอยู่แล้วนะครับแต่จากกรุงเทพมหานครแล้วต่างจังหวัดที่มากันนี่ต้องเผื่อเวลาเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่า
ใส่ลูกปัดด้านนี้ นี่นะคะ หัวใจตรงนี้ตรงนี้เป็นปลายใส่ลูกปัดด้านนี้ค่ะ ด้านนี้
ไหนจะเส้นทางที่ไม่คุ้นแล้วก็ยังรถเยอะ
ใส่ลูกปัด1 เม็ด
นะครับก็ กับอีกหนึ่งคอนเสิร์ตดีๆด้วยที่นี่นะครับต้องยอมรับว่าไม่บ่อยเลยที่จะมีศิลปินระดับโลกมาเล่นดนตรีให้เราได้ชมกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ได้จองบัตรแล้วก็
สวน 1เม็ดค่ะ สวน1เม็ด
ด่วนๆเลยนะครับที่ 038-428-155-9 นะครับแล้วก็รวมถึง
สังเกตนะคะ คือจะเป็น
facebook.com/hardrockhotel พัทยานะครับ
3 วงที่มี
กับคอนเสิร์ตที่พิเศษมากๆนะครับ
3 เม็ด ซึ่งจะทับกับ
Paul Ewing แล้วก็
จะซ้อนกับ 3 วง 3ด้านล่าง
The UK Soul Ensemble ด้วยบัตรราคาเพียง 5,600 ขออภัยครับ 560 บาทนะครับแล้วก็ Battle Package 4 ท่าน
นี่นะคะ อันนี้วง 3 ด้านล่าง แล้วตัวนี้ก็จะซ้อนทับอยู่ข้างบน
ในราคาเบาๆเพียง 2,600 บาทเท่านั้นเองยังทันนะฮะ
ซึ่งหลักการของ การทำ ด้านหลังอะค่ะ ที่ทับอีกด้านหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัวขอบเนี่ยค่ะ ตัวขอบของหัวใจ ตัวขอบของหัวใจก็คือ ตรงนี้ นี่นะคะ ตัวขอบของหัวใจ จะใช้ร่วมกัน ใช้ขอบร่วมกันก็คือ เราจะถักทุกอย่างอะค่ะ ให้เหมือนกับด้านนี้เลย เพียงแต่เราจะใช้ตัวขอบเนี่ยค่ะ จะใช้ร่วมกัน ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เอ็น ด้านนี้ค่ะ ด้านที่ชี้ไปทาง ด้านหัวของหัวใจ สอดไปที่ เม็ดนี้ ที่อยู่ถัดจากวง 3 เมื่อกี้ค่ะ
ขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสำหรับโรงแรมฮาร์ดร็อกพัทยารวมความสนุกและความอร่อยเอาไว้ที่นี่พร้อมด้วยดนตรีคุณภาพนะครับช่วงนี้
อยู่ข้างบน เป็น เม็ดขอบอะค่ะ สอด1 เม็ด
X จักรพันธ์พานิชลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกันเจอกันอีกครั้งวันจันทร์เลยนะ
จากนั้น ใส่ลูกปัด1 เม็ดในด้านที่สอดนะคะ
13 17 นาฬิกาเวลาเดียวกันนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ชั่วโมงต่อไปติดตามให้ดีด้วยนะครับกับ
ใส่ลูกปัดลงไป1 เม็ด
ดีเจยานะครับหลัง6โมงวันนี้มี
แล้วใส่ สวน 1เม็ด
รายงานช้ากันด้วยนะครับมาพร้อมกันเป็นแบบแพ็คคู่แต่ว่าจะเป็นใครกับใครติดตามให้ดีแล้วกันช่วงนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวนค่ะ ค่ะ ก็จะมี2วงและ เริ่มจากวง3อันนี้นะคะ แล้วก็วง4จะอยู่ด้านบน โดยที่ใช้ขอบร่วมกับด้านล่าง1เม็ด ค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ลูกปัดด้านที่เอ็นอยู่ทางหัวเหมือนเดิมค่ะ ด้านนี้ ตรงนี้เป็นปลายหัวใจนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหัว ใส่เอ็น ใส่ ลูกปัด บนด้านนี้ ใส่ลูกปัด2เม็ดค่ะ 2 เม็ด สวน 1 เม็ด จะดึงปลายเอ็นแน่นๆค่ะ ต่อไปค่ะ ออกมาจะได้แบบนี้นะคะ 3 วง อันนี้วงแรก วง 3 เม็ด ต่อด้วยวง 4 เม็ด แล้วก็ 4 เม็ด วงที่ 4 นะคะ จะสอด นี่นะคะ เมื่อเรา คลิกดูนะคะ จะเอาเอ็นนะคะ สอดไปที่เม็ดนี้ แล้วก็เม็ดนี้ นี่นะคะ สอด 2 เม็ด เม็ดหนึ่งก็คือจะสอดที่ด้านสุดท้ายของวงที่ 3 ที่ทำเป็นวงแรกอะค่ะ และอีกเม็ดหนึ่งก็จะสอดเชื่อมกับขอบของหัวใจด้านล่าง นี้นะคะ จะสังเกตว่า เอ็นนะคะ จะสอดอยู่ที่ลูกปัด 3 เม็ด นี่นะคะ 1 2 3 เราจะสวน 1 เม็ดเท่านั้น ก็คือจะเป็นวง 4 สวนอีก 1 เม็ดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะทำไล่ขอบแล้วค่ะ นี่นะคะ 4 วง จะได้มาแบบนี้ ซึ่งถ้าดูลายของด้านบนนะคะ มันจะ ซ้อนทับกับด้านล่างพอดีกัน โดยเราก็จะถักเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ใช้เอ็นด้านนี้ สอดที่ตัวขอบอีกตัวหนึ่งถัดลงมา สอดเชื่อมไปค่ะ ใช้ขอบร่วมกันค่ะ จากนั้นใส่ 1 เม็ดด้านที่ไม่ได้สอดนะคะ และสวนอีก 1 เม็ด สวนก็คือใช้เอ็น 2 ปลายนะคะ สวนกัน ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะมาถึงที่ปลายหัวใจ ตรงนี้นะคะ นี่หัวใจ ตรงนี้ปลายตรงนี้ค่ะ 2 เม็ด ใช้เอ็นด้านนี้ค่ะ ด้านที่ชี้ไปทางปลายอะค่ะ สอด 2 เม็ดเลย สอด 2 เม็ดนี้ 2 เม็ดนี้ สอดเชื่อมค่ะ เชื่อมกับ ด้านแรกที่เราทำ จากนั้นสวน 1 เม็ดค่ะ สวน1เม็ดนะคะ ด้านนี้จะยากหน่อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือจะสอดที่ ด้านขอบของหัวใจค่ะ ขึ้นมา ตรงนี้เม็ดนี้นะคะ ใช้ หลักการของการสอดเอ็นน่ะก็คือจะใช้เอ็นด้านที่อยู่ใกล้กับ เม็ดที่สุดเนี่ยค่ะ ก็คือเอ็นด้านนี้จะสอดกับเม็ดนี้นะคะ ตรงขอบหัวใจถัดขึ้นมา สอด1เม็ดค่ะ ใส่ด้านที่สอดค่ะ ใส่1เม็ด ใส่ด้านที่สอด1เม็ดนะคะ จากนั้นสวน1เม็ดค่ะ สวน1เม็ดค่ะ ดึงแน่นๆค่ะ ต่อไปค่ะ ดูที่หัวใจนะคะ เราจะใช้ เอ็น เส้นนี้ค่ะ เส้นที่ ชี้มาทางนี้นะคะ สอด2เม็ดนี้ 2 1เม็ด 2เม็ดนี้นะคะ 1 2 สอดตามเลยค่ะ สอด2เม็ดนะคะ สังเกตนะคะว่า เอ็นจะสอดอยู่ที่ลูกปัด3เม็ด จากนั้นเราจะสวน1เม็ดค่ะ เพื่อปิดวง สวน1เม็ดค่ะ เป็นวง4ค่ะ ตอนนี้เราจะได้ครึ่งหัวใจแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ จะใส่ลูกปัด ด้านปลายเอ็นที่ ชี้ขึ้นมาทางหัวเนี่ยค่ะ ใช้เอ็นด้านนี้นะคะ สอด ใส่2เม็ดค่ะ 1เม็ด 2เม็ด และสวน1เม็ดค่ะ สวน ดึงแน่นๆค่ะ นี่ค่ะ พอ มาถึงวงต่อไปนะคะ เราจะใช้เอ็นด้านนี้ค่ะ เอ็นด้านนี้ที่ชี้มาทางตูด ที่ชี้มาทางปลายหัวใจนะคะ สอด2เม็ดค่ะ ก็คือ เม็ดที่ อยู่ด้านล่าง ที่ติดกันนะคะ ด้านล่าง สอด1และอีกเม็ดจะอยู่ขอบตรงนี้ค่ะ เป็นการ ไล่ตามขอบอีกรอบหนึ่ง และสวน1ค่ะ สวน1ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราจะเชื่อมขอบอีกเม็ดหนึ่งค่ะ ก็คือตรงนี้ใช้เอ็นด้านที่ใกล้ขอบอะค่ะ สอดขึ้นมา เราจะไม่พูดด้านซ้ายขวานะคะ เพราะว่า บางทีการจับของคนจะไม่เหมือนกันนะคะ จะบิดไปบิดมา ถ้าพูดซ้ายขวาเราจะงงนะคะ พอสอดขอบเสร็จแล้วนะคะ วงนี้จะเป็นวงที่มี3เม็ด ก็คือสวน1เม็ดได้เลย นี่ค่ะ ปึ๊บ สังเกตนะคะ เทียบจากด้านที่เรากำลังทำกับด้านที่ทำแล้วนะคะ จะเหลืออยู่แค่วงเดียว วงสุดท้ายก็คือตรงนี้ที่ยังไม่มีการซ้อนทับนะคะ เราจะใช้เอ็นที่ชี้มาทางด้านนอก เอ็นเส้นนี้ค่ะ สอดที่ขอบ1เม็ด สอดมา1เม็ดนะคะ ที่ขอบเม็ดนี้ แล้ว สอดที่ เม็ดที่อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ใช้เอ็นอีกฝั่งหนึ่งสอด อีกด้านหนึ่ง แล้วสวน1เม็ด นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะหัวใจ จากนั้นนะคะ สังเกตว่าตรงกลางค่ะ จะโบ เพราะฉะนั้นเราจะเอา ลูกปัด1เม็ดค่ะ คั่นตรงระหว่างด้านบนกับด้านล่างของหัวใจนะคะ คั่นอยู่ตรงกลาง โดยที่เราสอดเอ็นมาค่ะ สอดตรงขอบตรงนี้นะคะ สอดมา อีกฝั่งหนึ่ง แล้วสอดมาข้างๆ ข้างๆ เห็นไหมคะ ข้างๆ ตรงนี้ 1คู่ ก็คือด้านละ1เม็ด สอดเอ็นต่อด้านละ1เม็ด อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เอ็นจะอยู่ตรงกลาง เห็นไหมคะ ว่าเอ็นจะมาอยู่ตรงกลางของหัวใจเลย จากนั้นก็สวนด้วยลูกปัดอีก1เม็ดค่ะ เพื่อให้มันคั่นกลางระหว่าง ด้านบนกับด้านล่างหัวใจ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมีลูกปัด1เม็ดคั่น แล้วหัวใจจะ เนี่ยค่ะ จะทรงตัวได้ไม่นิ่ม จากนั้นนะคะ ใช้ปลายเอ็นสอดที่ขอบ ต่อขึ้นมาค่ะ ไม่ย้อนกลับไปนะคะ ต่อขึ้นมากับอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้เราสอดมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะ สอดมาจากทางนี้ เราก็ต่อสอดเอ็นไล่ต่อขึ้นมาอย่างนี้ แล้วผูกบรรจบเอ็นค่ะ เมื่อเราสอดเอ็นให้มาชนกันค่ะ สอดไม่เรื่อยอีกฝั่งหนึ่งก็สอดขึ้นมา ให้เอ็นมาเจอกันนะคะ สอดมานะคะ นี่นะคะ สอดมาอีกฝั่ง แล้วเราก็ผูกปมค่ะ เมื่อเอ็นมาเจอกันแล้วเราก็ผูกปมได้เลย ผูกปม เรียบร้อย จะได้หัวใจ
สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขอบคุณค่ะ
ได้รับแจ้งมีเด็ก